สวัสดีค่ะ วันนี้นางฟ้าก็จะมาแจกไฟล์ทรัพยากรนะตัวเอง ถ้าเราลงไฟล์ทรัพยากรแล้วเนี่ย เราก็จะมองเห็น skin ของเพื่อน แล้วก็ skin ของตัวเองนะ ถ้าเราไม่ลงไฟล์ทรัพยากรเนี่ย เวลากดดูชุดนะคะ มันก็จะไม่แสดงชุดให้นะคะ ดูสิเห็นไหม แต่ถ้าเราลงไฟล์นะ เราก็จะมองเห็นชุดทันทีเลยเห็นไหมเนี่ย ถ้าเราลงไฟล์ทรัพยากรแล้วนะ มันก็จะดาวน์โหลดให้เราทุกอย่างเลย นี่ก็คือข้อดีของไฟล์ทรัพยากรนะ สามารถลบไฟล์มองทะลุได้ โหลดไฟล์ไปด้วยเล่นไปด้วยได้ เราไปดูวิธีการลงไฟล์ทรัพยากรกันเลยดีกว่านะ